นักวิทยาศาสตร์ได้มองหาผืนดินที่สูญหายไปนานกว่า 100 ล้านปี แต่ใช่ว่าจะเป็นข่าว เนื่องจากผู้คนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกของเราตลอดเวลา คุณคงคิดว่ามันน่าจะเป็นเกาะเล็กๆ กลางมหาสมุทรแห่งนี้ คุณคิดผิดแล้ว เพราะทวีปนี้เคยใหญ่เท่ากับดินแดนของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด เป็นเวลานานแล้วที่นักธรณีวิทยาสงสัยว่าพื้นดินของออสเตรเลียนี้จู่ๆก็หายไปได้ยังไง บางคนเชื่อว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่พื้นมหาสมุทร แต่เพราะผู้เชี่ยวชาญชาวดัชหลายคน และกว่า 7 ปีของการสืบสวน ตอนนี้เรารู้แล้วว่ายังมีเศษชิ้นส่วนของดินแดนที่สูญหายนี้ปะปนกันอยู่ใต้ป่าอันเขียวชอุ่มของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทวีปที่เราเห็นในคู่มือภูมิศาสตร์ของเราทุกวันนี้ เป็นเหมือนชิ้นส่วนปริศนาที่กระจัดกระจาย มีแม้กระทั่งการทดลองดีๆ ที่คุณทำเองได้ ค้นหาแผนที่โลกออนไลน์แล้วพิมพ์ออกมา ตัดทวีปทั้งหมดออกไป แล้วก็ลองเอามาต่อกันดู คุณจะเห็นว่าพวกมันทั้งหมดต่อกันได้พอดี ที่โดดเด่นที่สุดที่คุณจะเห็นก็คืออเมริกาใต้นั้น พอดีเป๊ะกับแอฟริกาเลย ถ้าคุณเอามหาสมุทรที่ก่อตัวขึ้นในช่วง 200 ล้านปีที่ผ่านมาออก ทวีปต่างๆ จะดูเหมือนก่อตัวเป็นตัวอักษร C ขนาดยักษ์ และ C คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่ามหาทวีปแพนเจีย มันลอยอยู่เหนือมหาสมุทรชื่อพันทลาซา และส่วนด้านในของตัวอักษร C มีผืนน้ำเล็กกว่าที่เรียกว่ามหาสมุทรเททิส ในมหาสมุทรเล็กๆ แห่งนี้นี่เองที่สิ่งต่างๆ เริ่มน่าสนใจ ย้อนกลับไปในยุคจูราสสิก ทวีปที่หายไปนี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เริ่มเรียกว่าอาร์โกแลนด์ได้หายไป และทิ้งหลุมไว้ในออสเตรเลีย ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อที่ราบลุ่มลึกอาร์โก ในตอนแรกนักธรณีวิทยาเชื่อว่าทั้งหมดนี้เกิดจากกระบวนการที่เรียกว่าการมุดตัว ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเปลือกโลกชิ้นหนึ่งดำดิ่งลงไปใต้อีกชิ้นหนึ่ง และรีไซเคิลตัวเองกลับกลายเป็นเนื้อโลก โดยปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญติดตามการหายตัวไปของทวีปนี้ได้โดยการถอดชิ้นส่วนออก นั่นคือวิธีที่พวกเขาคิดออกว่า อินเดียชนเข้ากับเอเชีย และทำให้เรามีเทือกเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่ แต่สำหรับอาร์โกแลนด์ สิ่งต่างๆก็ซับซ้อนมากขึ้นเล็กน้อย มีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆปรากฏขึ้นในสถานที่อย่างพม่าและอินโดนีเซีย แต่พวกมันทำตัวเหมือนโบราณวัตถุที่เดินทางข้ามเวลา และดูแก่กว่าตอนที่อาร์โกแลนด์แยกตัวออกจากออสเตรเลียมาก มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาทันที ถ้าทวีปหนึ่งทำตัวแปลกประหลาดได้ขนาดนี้ จะมีอีกกี่ทวีปที่ทำแบบเดียวกัน โชคดีที่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมไทม์ไลน์ทั้งหมดของอาร์โกแลนด์ และค้นพบความลึกลับของมันแล้ว มันไม่ได้จมหรือถูกกลืนลงไป มันเพียงแค่แปลงร่างเป็นอาร์โกเพลโกที่แตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ เรียกว่าจุลทวีป และลอยไปจากออสเตรเลีย จุลทวีปเหล่านี้ใช้เวลาเดินทางเล็กน้อยก่อนจะปักหลักอยู่ในป่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การค้นพบนี้สอดคล้องกับปริศนาแพนเจียทั้งหมด ช่วยให้เราเข้าใจได้ดีขึ้นว่าทวีปต่างๆแยกตัวและประกอบกันยังไง ทั้งหมดนี้จากการค้นพบเดียว ซึ่งเผยให้เห็นความลับของความหลากหลายทางชีวภาพและสภาพอากาศในสมัยก่อน ถ้าคุณต้องการค้นหาความลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ อารยธรรม หรือสิ่งของทั่วไปในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องของเรา ตัวอย่างเช่น ความลึกลับเบื้องหลังสายพันธุ์ที่มองไม่เห็นนี้ในอินโดนีเซีย มันเรียกว่าเส้นแบ่งวอลเลซ ซึ่งตั้งชื่อตามนักสำรวจชาวอังกฤษ อัลเฟรด รัสเซล วอลเลซ เมื่อกว่า 150 ปีก่อน วอลเลซเดินทางรอบหมู่เกาะมาเลและเยี่ยมชมเกาะต่างๆนับพันแห่ง สิ่งที่เขาพบคือ สัตว์ที่อยู่ด้านหนึ่งของเส้นที่มองไม่เห็นนี้ แตกต่างจากสัตว์ที่อยู่อีกด้านหนึ่งอย่างมาก เส้นที่มองไม่เห็นนี้เปรียบเสมือนกำแพงระหว่างสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องกับเสือ หรือนกฮันนี่อีเตอร์และนกขุนแผน แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าประมาณ 35 ล้านปีก่อน ออสเตรเลียแตกออกจากแอนตาร์กติกาและชนกับเอเชีย และรักสามเศร้าระดับทวีปนี้ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มันไม่เพียงแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของผืนดินเท่านั้น แต่ยังทำให้สายพันธุ์สัตว์ในแต่ละฝั่งของเส้นแบ่งวอลเลสปั่นป่วนอีกด้วย เมื่อไม่นานมานี้ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่ง ตีพิมพ์ผลการวิจัยที่ระบุว่าการชนกันและความสับสนวุ่นวายของสภาพอากาศทำให้สัตว์สายพันธุ์เอเชียอาศัยอยู่อย่างสะดวกสบายในหมู่เกาะมาลายู ในขณะเดียวกัน สัตว์ออสซี่ไม่พอใจกับสภาพแวดล้อมใหม่มากนัก มันร้อนและเปียกเกินไปสำหรับบางสายพันธุ์ และบางสายพันธุ์ก็รับมือกับวิถีชีวิตบนเกาะเขตร้อนไม่ได้ การค้นพบการเปลี่ยนแปลงของทวีปสู่เอเชียอาจอธิบายการค้นพบเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผลเช่นกัน คืองี้นะ ในถ้ำที่ซ่อนอยู่แห่งนี้ในฟิลิปปินส์ นักโบราณคดีได้บังเอิญพบกับบรรพบุรุษใหม่ของมนุษย์ ดูเหมือนว่าเมื่อประมาณ 50,000 ปีที่แล้วบนเกาะลูซอน มีสายพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์โบราณนี้ หัวหน้านักวิจัยเชื่อว่าการค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของมนุษย์ในเอเชีย และตั้งชื่อสายพันธุ์ใหม่นี้ตามชื่อเกาะว่า Homo luzonensis ตอนนี้ถึงจุดที่ทำให้เกิดความสับสนเล็กน้อย กระดูกที่นักโบราณคดีค้นพบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่ง นั่นคือพวกมันมีลักษณะแปลกๆ ผสมปนเปกัน ซึ่งไม่เคยเห็นร่วมกันในมนุษย์สายพันธุ์อื่น ฟันที่เล็กกว่าคล้ายกับของเรา แต่มือและเท้าที่เหมือนกับบรรพบุรุษมนุษย์โบราณของเรามากกว่า โดยเฉพาะแขนขาแบบย้อนยุคเหล่านั้นที่ได้เชื่อมโยงเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้กับดินแดนทางตอนใต้ที่สูญหายไปนาน นั่นเป็นเพราะพวกเขามีรูปลักษณ์ดั้งเดิม เช่น ออสตราโลพิเทคัสแอฟริกานัส เป็นต้น มีเพียง2สายพันธุ์นี้เท่านั้นที่ถูกแยกจากกันด้วยเวลาและวิวัฒนาการ 2-3 ล้านปี หลายคนสงสัยว่า โฮโมลูโซเนนซิส เป็นสายพันธุ์ใหม่จริงๆหรือไม่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมั่นใจ แต่ยังอาจอธิบายได้ว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจึงได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนตัวของแผ่นดินข้างใต้เราอย่างต่อเนื่อง เพียงเพราะพวกมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงชีวิตของเรา ไม่ได้หมายความว่าทวีปของเราจะมีลักษณะเช่นนี้ตลอดไป พวกมันวิวัฒนาการมาจากอัครมหาทวีปนี้ และพวกมันก็น่าจะลงเอยในตำแหน่งที่คล้ายคลึงกันในอนาคต ในบันทึกดังกล่าว นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยในยุโรป พยายามทำนายอนาคตของมหาทวีปของโลก ในการเริ่มต้น เขาใช้แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในโปรตุเกสเมื่อปี 1755 เมื่อแผ่นเปลือกโลกมีพฤติกรรมแตกต่างไปจากที่ควรจะเป็นเล็กน้อย หลังจากค้นคว้ามาหลายปี เขาก็เกิดทฤษฎีขึ้นในปี 2016 เขาเชื่อว่ารอยเชื่อมระหว่างแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้อาจจะหลุดออกจากกัน ทำให้เกิดรอยแตกที่ใหญ่ขึ้น มันเหมือนกับเวลาที่กระจกแตกระหว่างรูสองรูในกระจกหน้ารถ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น เขตมุดตัวอาจขยายจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงไอร์แลนด์ ส่งผลให้ภูเขาไฟ แผ่นดินไหว และภูเขาลูกใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนนี้ มหาสมุทรแอตแลนติกจะหายไป และมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะหายไปเช่นกัน และจะกลายเป็นผืนน้ำกว้างใหญ่ผืนเดียว แทนที่จะเป็น7ทวีปที่เรารู้จักในปัจจุบัน เราจะได้มหาทวีปใหม่ ซึ่งเรียกว่าออริกา เพราะจะมีออสเตรเลียและอเมริกาเป็นศูนย์กลาง แต่มันไม่ใช่สถานการณ์เดียวที่เป็นไปได้ โนโวแพนเจียอาจเป็นอีกความเป็นไปได้และคาดการณ์ล่วงหน้าได้ง่าย มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ด้านนอก และมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ด้านใน แล้วก็ยังมีอามาเซียด้วย สำหรับอามาเซีย คุณจะต้องจินตนาการว่ามหาสมุทรอาร์กติกย้ายไปอยู่ด้านใน และมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกอยู่ด้านนอก ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไปทางเหนือบริเวณขั้วโลกเหนือ ยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา สถานการณ์สุดท้ายอย่างหนึ่งจะเรียกว่าแพนเจียอัลติมา ซึ่งจะเคลื่อนที่อย่างช้าๆในมหาสมุทรแอตแลนติก และแผ่นมุดตัวใหม่ปรากฏขึ้นบนชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ถ้าทุกทวีปปะทะกันในอนาคตอีกครั้ง บางคนก็บอกว่าประสบการณ์นี้คงไม่สนุก เชื่อกันว่าในอีกประมาณ 250 ล้านปี เราจะรู้สึกเหมือนติดอยู่ในถุงพลาสติกที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็เปียกโชก น่าแปลกที่ถุงใบนั้นจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการอยู่อาศัยบนโลก ซึ่งก็คือพื้นที่ชายฝั่ง สำหรับพื้นที่ที่ห่างจากชายฝั่ง พวกมันจะร้อนจัดเหมือนทะเลทรายที่ลุกเป็นไฟ สัตว์หลายชนิดที่เรารู้จักในปัจจุบันอาจไม่รอด ส่วนมนุษย์เราก็จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ถ้าอยากทนต่อความร้อนให้ได้ แต่เราควรจะรู้สึกซาบซึ้งนะ โมเดลดิจิทัลเหล่านี้ยังคงยอดเยี่ยม เพราะเราใช้เพื่อทดสอบแนวคิดที่น่าสนใจได้ทุกประเภท ตัวอย่างเช่น มหาทวีปเหล่านี้จะยุ่งกับกระแสน้ำได้ยังไง เมื่อคำนึงถึงการเดินทางในอวกาศในอนาคต แบบจำลองเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจสภาพอากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่นอกระบบสุริยะของเราได้เช่นกัน